โอเคมาสวัสดีค
สวัสดีคร
สวัสดี่ครั
ะ
ับ
บ
แนะนำตัวกันหน่อยใครเป็นใคร
ผมฟ้าเฟี้ยวสุดสวิงลิงโก้ครับนักร้องนำครับผม
ผมจันอูจิรวัตรครับ โปรดิวเซอร์แล้วก็เรียบเรียงเพลงคาถาครับผม
ผมจันโจครับ เป็นมือเบสครับมือเบส
จัน จัน
อย่าเหนอได้ไหม
มา
ว่าผมคนลบหลีครับ
มารวมตัวกันได้ไงคะ
รวมตัวในการจับฉลากครับผม
จับฉลาก
จับฉลาก
ใช่เราเจอที่ตลาด อันนี้เจอที่วัดนะฮะเราก็รวมตัวกัน
ใช่ฮะ
อันนี้พูดจริง
พูดเล่น จริง ๆ วงเราเนี่ยมีตั้งแต่ 4 ปีนะ
ใช่สี่ปี
4ปีแล้วครับเพลงวงอ่าวงสวิงโก้ครับ ที่ที่เป็นคราวแล้วที่มันฮิ้วฮิ้วผมสอนอ่า
อ่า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 ที่ไปเป็น ตัดพ้ออะไรกัน
แล้วก็เราก็ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานไปนี่ก็ไปเป็นอ่าอาจารย์สอน
อืม
นี่ก็เป็นอาจารย์สอนนี่เขาเปิดอ่าออฟฟิศอยู่เป็นอะไรนะโรงโรงเรียน
โรงเรียนพรหมเนติกรครับฉะเชิงฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรา
ที่จังหวัด นะฮะแล้วก็นี่ก็ไปเล่นดนตรี
ครับ
อ่าผมก็ไปทำงานออกคนต้องแกไนนู่นต่างๆนะฮะแล้วก็ด้วยความที่หมายความว่าเรารักดนตรีอ่ะ
อืมอืม
ก็เลยหมายความว่าเอ๊ะทำเราอยากจะกลับมาเสมอเสมอว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาเมื่อไหร่จะกลับมาก็ ระหว่างนั้นเราก็แต่งเพลงให้กับนักศิลปินคนอื่นด้วยนะครับ
อื
แต่งไปเรื่อยๆแต่ว่าเพลงของเราไม่มี
ม
ก็เลยได้ไปปฏิบัติธรรมที่อินเดีย ปฏิบัติธรรมที่อินเดีย
อันนี้จริง
นี่เรื่องจริง
จริงจริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
อ๋อโอเค โอเค
เอาใหม่ อันนี้ไปปฏิบัติธรรมที่อินเดีย ไปปฏิบัติธรรมที่อินเดียครับ แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในพระธรรมนะฮะอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริง
ไปปฏิบัติธรรมมาแล้วก็ แล้วก็ผมก็ขึ้นบนดาดฟ้าใช่ไหมเพราะตอนประมาณสักตีสี่ตีห้าต้องตื่นแล้วใช่ไหมก็ เออเราชอบเพลงทำยังไงเราถึงจะสมมติเราชอบใครสักคนหนึ่งอะทำยังไงถึงจะบอกเขาได้ว่า ฉันชอบเธอนะ โดยผ่านเสียงเพลง
อืม
ผมก็เลยคิดว่ามันต้องมีคาถา
อืม
และคาถาเนี่ยจะเป็นภาษาบาลีก็ไม่ได้เพราะว่า
อืมอืมอืม
ไม่มีใครฟังอยู่แล้วใช่ไหมก็เลยกลายเป็นภาษาออ่างครับ
อืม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  อืมทำไมต้องเป็นออ่าง
อ๋ออิงไออังอ่ะ
อ๋อ
ออ่างก็คือหมายความว่าถ้าหมายความว่าคนที่ฟังเพลงนะครับ จะมีคาถาซ่อนอยู่นั้น
อ่าฮะ
มีคำแปลอยู่ท้ายเพลง
อ่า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 
ถ้าคนหมายความว่าเราไปพูดตรงๆว่า ฉันอย่างนี้เธอนะเขาก็เฉยเขาไม่
เชย
อืมอืมอืม
ชอบแต่
และและและคาถาเราอ่ะ
อืมอืม
แต่ถ้าเราไปพูดว่า
ไอ้ไอ้ของ
แต่ถ้าเราไปพูดว่าไอไอเอาอูไออูอูไอเอยอา
แปลว่า
เขาจะชอบเราเลย
ว่า
หลงเราเลยนะ อยากรู้คำแปลเหรอไปฟังที่เพลง
ลุ้นละลุ้นละโอ้โหไม่บอก
โอ้
เออ
ต้องไปฟังที่
ด้วย
จริง
เพลงสิ
เอ
ใช่เออ
อ ไม่บอกด้วย แล้วบอกคุณผู้ชมต้องไปดูเอง
ไอไอเอาอูไออูอูไอเอยอาบางคนอาจจะฟังตลกหัวเราะแต่มันใช้ได้จริงนะครับ
เออเออ
เออจริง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 
แต่ว่าต้องมีข้อแม้นะ คือว่า คุณต้องโสด และเขาต้องโสด
อืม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 
คุณเดินไปหาเขานะ แล้วมองหน้าเขาอย่างนี้
ซีนจิ้นแล้วหนึ่ง
ทำหน้าดีๆคุณเดินไปหาเขาอย่างนี้สมมติเขาเป็นผู้หญิงนะสมมติผู้หญิงนะกูจะเกลียดมึงตรงนี้แหละเฮ้ยเขาเป็นผู้หญิง เดินไปอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยใช้ได้จริงเนี่ยเดินไปหาเขาจับไหล่เขามองหน้าเขาจ้องไปที่ตาเขา
ใกล้กว่านี้ ใกล้กว่านี้ แล้วบอกเขาว่า
เร็วๆ on air ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวดูเซ็นเซอร์ให้ไม่เป็นไร
แล้วบอกเขาว่า ไอไอเอาอูไออูอูไอเอออา
ฝ่ายของร่างบางรู้สึกซาบซึ้งขยับเข้าหาใกล้ๆใกล้ๆใกล้
เขาจะชอบเราจริงๆแต่ต้องแต่ต้องโสดทั้งคู่นะ
ใช่
อยากรู้ว่าคำแปลไปฟังที่ท้ายเพลง
ๆอ่าเรามีเฉลยให้ที่
อ่า
ต้องต้องเข้าไปในเพลงต้อง
ท้ายเพลง
เข้าไปในเพลง
เข้าไปในเพลงคาถาครับ
อืม พูดถึงชื่อวงเลยดีกว่าค่ะทำไมถึงต้องเป็น Office Man
สโลแกนนี่อันนี้
Office Man เพราะว่าจริงๆเราอายุอานามก็เพิ่งยี่สิบต้นๆเนาะ
นี่
อืม
ดูจากหน้าตาแล้วยี่สิบกว่าๆเองก็ดู
เรียนจบมาใหม่
อันนี้จบใหม่ๆแล้วเรากำลังทำงานออฟฟิศกันนะครับก็ต่างคนต่างอยู่ออฟฟิศกันนะฮะก็มีก็เลยคิดว่าการที่หมายความว่าเป็นออฟฟิศเนี่ยคนเราต้องอยากเล่นชอบดนตรีใช่ไหมก็เลยคิดว่าอะไรที่มันสื่อถึงคนฟังได้มากที่สุดก็คืออ่ากลุ่มชาวออฟฟิศครับ
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
แล้วเราก็เป็นคนออฟฟิศด้วย แล้วก็เลยกลายเป็น Office Man
อืม
เมื่อกี้ไปกินข้าวก็ถามว่าวงอะไร วง Office Man มองหน้าผม Office Girl เปล่า แต่ว่าผมเป็นตุ๊ด
จริงเหรออันนี้อันนี้เรื่องจริง
เออตะกี้อะ
อันนี้คือเรื่องจริง
ๆแบบแบบเลย
จริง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 
ผมบอกป้าอยากขายดีเปล่า
อ่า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 แล้วก็พูดถึงแรงบันดาลใจของเพลงนี้หน่อยดีกว่าค่ะว่าแบบเราไปได้แรงบันดาลใจอะไรในการแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
แรงบันดาลใจก็อย่างที่บอกตอนแรกครับว่า เราอยากจะสื่อบทเพลงอ่ะบอกคนที่เรารักให้เขาว่ารักเรา
อืม ค่ะ
ก็เลยผมก็เลยเขียนเนื้อนี้ขึ้นมา เนื้อเพลงเนี่ยใช้เวลาเขียนประมาณ 6 เดือนนะครับปกติเราแต่งเพลงให้ศิลปินคนอื่นหรือว่าแต่งให้แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ว่ารายการเราใช้เวลาแค่ 2 วันเนาะ
สองวันไม่ไม่เกิน
อืม
สองวันบางเพลงก็บางเพลงก็สองชั่วโมงครับแล้วแต่ว่าแล้วแต่
อืมอืม
แล้วแต่งานแล้วแต่งาน
feel เออแล้วแต่งานแต่ว่าเพลงเนี่ยเนื้อเพลงใช้เวลาเขียน 6 เดือนฮะ
อืม
เขียนเริ่มต้นที่ประเทศอินเดีย
อันนี้ก็คือเรื่องจริง
เรื่องจริงแล้วมาจบที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประทานพรเชียงใหม่ก็ปฏิบัติธรรมเหมือนกันแล้วก็เขียนเนื้อเพลงก็ส่งมาให้จารอูจารอูเขาเป็นคนเป็นโปรดิวเซอร์อยู่แล้วเขาเรียบเรียงใหม่
เรื่องจริง เรียบเรียงใหม่
เกาไปเรื่อยๆไปเรื่อย
คือคุยครั้งแรกก็อัดกลองก็รอบนึงก็ไม่ผ่าน
ใช่ครับ ใช่
ๆอืมอืมอืม
ต้องกลับมาตีอัด
อืม
เพราะว่ามันมันด้วยด้วยเราต้องการที่มันเนื้อเป็นสาระด้วยครับไม่ใช่แบบ
ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องการมีความเป็นออกฟิวชั่นแจ๊สด้วย มีความเป็นแรปด้วย
ฟังสบายๆเบาๆ
สบายแล้วต้องการสบายด้วย
ก็คือในหลายๆอย่างมารวมในหนึ่งเพลง
ใช่แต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 ่ต้องทำให้มันเป็นก้อนเดียวให้ได้อะครับรู้สึกว่า
อืมอืม
เออ ผู้ใหญ่ก็ฟังได้นะ
อืม
เด็กก็ฟังได้
อืม
คนทำงาน แล้วก็โจทย์โจทย์สำคัญคือคนทำงานครับ
อืมให้เหมือนกับ office man
ใช่เพราะ
ปกติผมฟังเพลงฟังเพลงลำบากฟังเพลงไงวะฟังเพลงลำบาก
คือไม่ใช่ครับ
ฟังเพลงเออลำบาก
คือคือคือเพลงเพลงเพลงเนี้ยครับมันลักษณะแบบว่าอ่ามันการทำงานของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะว่าตีโจทย์ก่อน ตีโจทย์คือพี่เบลบอกว่า เฮ้ยจากการ
เราเป็นจำเลย
ใช่ใช่จากจากการจากการเนี่ยโยนมาโยนมาเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ พี่เพลงอะไรอะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วเราก็ทะเลาะกันพักหนึ่งเอ้ยเชื่อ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 อ่าอย่างนั้นเอาตรงนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้อะไรเงี้ย แล้วก็บอกเฮ้ยพี่อยากแรปว่ะ
อืมอืมอืม
อ่าเนี้ยอันนี้โจทย์ยากอีกนะครับ เพราะว่าโดยปกติถ้าเพลงแรปมันก็ต้องแรปอีก
ใช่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 
ถูกไหมแรปก็แรปไปเลย เราก็เลยอาศัยว่าอ่ะบทเป็นแรป
เออเออ อืม
แล้วทีนี้ความเป็นความเป็นคุณค่าอย่างผมเป็นอาจารย์กันอยู่แล้วเนี่ย
อืม
มันก็ต้องมีดนตรีจริง ๆเล่นกันจริง
เออ
ๆ ให้มันดูแบบเออเฮ้ยมันมีมิติของเพลง
อืม
การเรียบเรียงการ mix การ sound อะไรมันเยอะเนาะพี่เบล มันก็เลยมีผสมผสานช่วงท่อนโซโล่มีความเป็นแซกเข้ามาเป็นออกลาตินหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเลยใช้เวลาหกเดือน
เป็น เป็นดนตรีแนวใหม่
แนวใหม่
ใหม่ใหม่มากอะ
คือจะมีแค่ของเราเท่านั้น
ใช่ อันนี้คือ
อ่าเป็นเป็นเอกลักษณ์ครับเลย
ถ้าเกิดไปฟังแล้วได้ฟังยัง
ฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้ว
คือถ้าฟังเลย
จริงอะ
จริงก็ที่พี่ไปเต้นกันกับที่มหาลัยไงน้องๆมีแบบแอบถ่ายเงี้ย
อ๋อ อ๋
อ่
แล้วก็แบบอ่าแล้วก็
อ
เห็นไหม
คือเพ
า
ไปสบตา
ลงนี้ถ้าคนฟังยังงงว่าร้องสองคนหรือเปล่านะครับ
ใช่คนเดียว
เราร้องคนเดียวนะฮะ
ก็คือออกแต่เราใช้ซิงค์เอาอย่างเงี้ยป่ะประสาน
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช้ไม่ใช้ร้องเสียงเต็มๆเลย
sync ครับอันเนี้ยคือคือ ของคือคือของเราไม่เคยจะมี
อืมอืม
sync เลย
อืม
ทุกทุกชิ้นนี่คือสดหมดกลองก็ตีสดไม่มีแบบมาโปรแกรม
อืม
เดี๋ยวจะร้องเดี๋ยวจะร้องแรปให้ฟังท่อนหนึ่งเนาะแล้วก็ร้องท่อนธรรมดาให้ฟังท่อนหนึ่ง
อืมได้
ได้อ่ะ
ลองให้ฟัง
โอเค
ตากล้องอย่ามองหน้ากันดิโอ้เธอมาจากไหนยิ่งมองยิ่งดูยิ่งน่าหลงไหลอามันคือความรักที่เขาเรียกกันไม่ต้องสงสัยเธอน่ารักจริงๆ just think you and me ตับไตเต้นไม่เหมือนเดิม หรือว่าฉันจะไม่สบายถ้างั้นคงต้องไปหาหมอเพราะว่าอะไรคงเป็นหมอไสยศาสตร์โอมจงมานะโมนะโมลงนะโอมรักงานนะโมพุทธายะให้มองฉันคนเดียว มองที่ฉันคนเดียว ฉันจะรายคาถาว่าไอไอเอาอูไออูไอเอยอาไอชอบชอบชอบว่าเธอน่ารักประมาณเนี้ยถ้าใจเธอว่างก็คงจะดี ช่วยเดินเข้ามาที มาเป็นดวงใจของฉันได้ไอไอเอาอูไออูไอเอยอาไอชอบชอบชอบว่าเธอน่ารักประมาณเนี้ยถ้าใจเธอว่างก็คงจะดี ช่วยเดินเข้ามาที มาเป็นดวงใจของฉันได้ไหมล่ะเธอ ที่นี่ดีทุกอย่างนะเสียอย่างเดียว
อะไรวะ
แม่งแอร์ร้อน
แอร์ไม่ร้อนแอร์ไม่ร้อนใช่ไหมแอร์ร้อน
แอร์อยู่
แอร์ร้อนไหม
ไหม ไม่ร้อนเห็นไหมไม่ร้อนฝั่งนี้ไม่ร้อนเลยฝั่งนี้หนาวใช่
เราใส่สูตร
อ๋อเหรอตากล้องขำเนี่ยเมากัญชาชัวร์
สังเกตนะฮะว่าเพลงเนี้ยคอร์ดจะเดินแค่สี่คอร์ดเอง
วนไปเรื่อยๆเดินเดินเดิน
เด็ก ใช่เด็ก เด็กก็จะเล่นได้ เด็กเด็กเด็กก็จะเล่นได้ครับ อันนี้คือคือโจทย์โจทย์โจทย์ใหญ่มาก คือพี่เบลมาเฮ้ยคอร์ดมาแบบครั้งแรกก็ผมบอกเฮ้ยเอาน้อยๆ
อืมอืมอืม
ต้องการเพลงนี้เราต้องการให้เข้าถึงเด็กด้วย
อืมอืม
วัยรุ่นแล้วก็อยากให้ให้น้องแบบสมมุติหยิบกีตาร์ตัวเดียวมาเนี่ยตีได้เลย
ได้เลย
ง่ายๆเลย
ถ้าคนแก่อะ
มันแก่ไอไอเอา
อู้อู้อุ้ยปวดหลัง
เฮ้ยเลยนะ
อ่ะ ถามก็ถามมา
เอาพูดถึง feedback หน่อยดีกว่า เห็นมีคนบอกว่าเพลงมันติดหูใน YouTube มีคนมาคอมเมนต์เยอะเลย เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีมากเนาะอยากจะบอกว่าใครที่ฟังแล้วติดหูเนี่ย
ใช่ครับ
เอาไม้แค่ออกสิ รู้สึกดีมากรู้สึกดีมากครับ ใครที่ฟังเพลงเราแล้วชอบนะครับ อันดับแรกคืออยากให้ทุกคนชอบก่อน
ใช่
ค่ะ
ชอบ ถ้าคุณบอกว่าคุณชอบเราก็ดีใจแล้วครับ ส่วนติดหูไม่ติดหูนี้ก็ต้องแล้วแล้วแล้วแต่เขา
ต้อง แล้วแต่เขา
อืมอืม
แล้วแต่เขาแล้วก็เพลงอ่ะไม่ต้องแชร์นะครับ
หืม
ถ้าไม่ชอบนะฮะแต่ถ้าชอบแชร์นะ
อืม
เออ
ครับ แชร์ให้หลายคนได้ยินนะฮะ แล้วก็ MV นี้ได้น้องอิงมาเล่นด้วย
เออ ใช่ใช่เห็นไหมยืนเต้นอยู่
น้องเฟียวฟ้ามาเต้น เดี๋ยว
กำกับด้วย
มากำกับด้วยครับไปกำกับ
กำกับกำกับสองพี่น้องเลย
นะฮะ
ก็คือช่วยกัน เรือล่มเนี่ยน้องทองจะไปไหนว่าอย่างนี้
ใช่ไม่ใช่ไม่มีใครจะทักถ่ายให้เรานะ
กำกับเลยครับอันอัน
คนนี้เข้าซีนคนนี้คนนี้กำกับคนซีนคนนี้สลับกันอยู่อย่างนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาฝากผลงาน ให้พี่เบลเลือกฉลาก
สลากคืออะไร
ก็คือจะมีเวลาในการฝากผลงาน 30 วิ45 วิและ 60 วินาที
มีมีหนึ่งชั่วโมงไหม
ไม่มี <laughs> ฝากให้หมดผลงานปัจจุบันมีอะไรบ้าง นอกจากเพลงนอกจากอะไรแล้วก็มีซีรีส์มีอะไรอีกบ้าง มีงานส่วนตัวอะไรอีกบ้าง
ละคร
แล้วก็ เออเดี๋ยวหนูจับเวลาก่อน แล้วก็ ช่องทางรับชม ช่องทางการติดตามเกินละเกินหนึ่งนาทีละ
อ่ะ
พี่จะเลือกฉลากไหน
กลับเลยแตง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 
อันนี้ดีกว่า
อ่ะ
ถ้าเราถ้าเราได้ได้นาทีเยอะก็ดีใช่ไหมสามสิบวินี่เหรอหกสิบนาทีครับ
หกสิบชั่วโมง โอเค โอเคได้หกสิบวิหนึ่งนาที
หนึ่งนาที สวัสดีครับผมผมฟ้าเฟี้ยวสุวิริโก้ครับ
เดี๋ยว พร้อมค่ะแป๊บนึงนะ เอาใหม่นะหนึ่งเอาดูหนึ่งสองสามเริ่ม
เดี๋ยว ฝากติดตามนะครับวง Office Man พวกเราจาน
จะดูครับ
อันเจ้าครับ
ฟ้าเฟี้ยวสุวิริโก้ครับ ฝากเพลงไปดูที่ YouTube นะครับ กดคำว่า คาถาเจอเลยอันดับแรก คาถา search เลยเจอ YouTube ที่สำคัญนะครับ TikTok มี challenge ด้วยกด sharp คาถาภาษาไทย challenge ภาษาอังกฤษแค่พิมพ์คำว่า sharp คาถาตัว C ขึ้นเลยอันแรก ไปเต้นกันนะครับ แล้วก็
YouTube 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 ชื่ออะไร
ยูยูทูบโอ้ยยูทูบพิมพ์มาเลยคาถาขึ้นอันแรก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคาถาอันแรก ส่วนส่วนตัวผมนะ ตัวผมอ่ะฝากโรงเรียนมึงฝากโรงเรียน
ผมผมผมโรงเรียนผมเรียนกอการดนตรีฉะเชิงเทราครับจานอูจอจานสระอานอหนูออูจีเดียวกันครับ
ของผมฟ้าเฟียสวิงโก้ไปติดตามซีรีส์ซีรีส์อ่า When a Snail Fall in Love ที่ช่อง VTV นะฮะ
เพลงเพลง ร้องเร็วเอาร้องเพลงเลย
ไอไอเอาอูไออูไอเอไอชมก่อนครับว่าเธอน่ารักประมาณนี้โอ้ย
ฝาก
YouTube
YouTube เพลง
คาถา
โอเค
กดฟังทันไหมเนี่ย?